ดีดเหรอฮะ ดีดเหรอ กินกุ้งดีดเหรอ
โอ้ยเยอะมากเลย
กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย จ๊ะเอ๋ หมู อุ้ยทำไมมันชิ้นใหญ่จังอ่ะวันเนี้ย
ไม่สั่งนะ
โอ้โห ชิ้นหมูชิ้นใหญ่มาก อืมชิ้นใหญ่ใหญ่
ลูกค้าตัวชาไหมคะ
อืมไม่ให้เกลี่ยเกลี่ยให้ก็ได้ค่ะ มันไม่เหมือนไม่มันไม่ค่อยร้อนนะคะ
ค่ะเขี่ยชาก็พอใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาให้เขามาเกลี่ยถ่านให้นะ
เออ
เดี๋ยวค่อยเพิ่มให้เขาเกลี่ยก่อนแล้วค่อยเพิ่มถ่าน
เดี๋ยวเปลี่ยนตะแกรง
เออเออ อุ้ยอยากกินเยอะ
ทำไมอ่ะ กินเยอะเทียม
มันจะกินอร่อยเหรอ
อร่อย
เขากิน กุ้งไปคนเดียวหมดเลยอะที่สั่งมา สิบกว่าตัว
อืม
เนี่ยเราเขาอิ่มแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ชาให้นะคะลูกค้าเอากุ้งออกก่อนได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนเอนี่ด้วยนะคะตะแกรงค่ะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย มันจะคาวอ่ะโอ้ยหมู ขอบคุณค่ะ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
อืม เค็มอ่ะ นะ ปวดเบื่อ
อืม เขาหมักมา ร้านแอร์เหรอ ที่เขาจะย้ายอ่ะ เขายอมเสียหมื่นห้านะ แม่เขามีตังค์นี่หว่า